ครับวันนี้มามา
วันนี้พวกผมมาให้อาหารปลากันนะครับนี่ครับ
เอาโบแรก
ไปกล้องมาครับ
โบแรกมีปลาอะไร
อันนี้บ่อแรกมีปลาดุกนะครับ
ครับให้กันเลยนะครับ
เดี๋ยวโยรู้ก่อนมันมาไหมมันยังเพิ่งครั้งแรก มันยังไม่มา
ยังไม่ค่อยมานะครับ
ยังไม่ยังไม่มันยังไม่มากินนะครับ
เดี๋ยวต้องรอดูก่อนครับ ให้สองจุดแล้วนะครับ
ไปให้ปลานิลไป
เดี๋ยวจะไปให้
ไปให้ปลานิลกันต่อนะครับ
เป็นนิน ไปนู่นทางนู่นนู่น โอ้ยกระโดดไปเลยเหรอ
ลูกกูละ
มันกระโดดไปเลยบายบาย
ต้องมาครับ
เอาให้แถวๆปลาตรงนั้นแหละ
ให้ตรงนี้นะครับ
ไปไปถ่ายดูว่ามันเห็นตัวปลาไหม
ไม้กระโดดไปได้ไหมล่ะส่งส่งกล้องให้คนอื่นก่อนก็ได้
เฮียต่อ
มาส่งกล้องกู เนาะ เยอะเลย
ไปให้ตรงน้องด้วยนะครับนี่ครับปลานิลครับปลานิล
ปลานิลมากินแล้วนะครับ
นี่ครับปลานิลปลานิลครับปลานิลครับตะกร้องครับ ครับปลานิล
แล้วก็อร่อยไหม
เอ้ามันดำน้ำไปแล้วครับ
ต้องทำอย่างนี้
มันขึ้นมาแล้วครับพี่แก
นิดนึง ก็หน่อยดิ
เผื่อมันมากินก็มากินนะครับมาขึ้นมากินแล้วครับ เห็นไหมครับ
ก็มากินแล้วนะครับปลา
มันไปถ่ายใกล้มันไม่กล้ามา
ถ่ายใกล้มันจะไม่มากินนะครับเพราะว่ามันเพิ่งมาครั้งแรกนะครับเพิ่งมาลงนะครับ กินแล้วนะครับต้อง
กินแล้วกินแล้วหนึ่งตัวแล้วครับ
ถ่ายระยะนี้นะครับ ตรงนั้นก็กินนะครับ นะครับมากินอีกแล้ว
เริ่มมากินแล้ว ครับมากินแล้วนะเห็นไหมครับ
ครับ
พอเรียนสองสองตอนก่อน มันกินแล้ว
มากินแล้วครับ
เห็นไหมเห็นไหม
ปลานิลนะปลานิล
ปลานิลครับ
ปลานิล
เรา เราเลี้ยงไว้นะครับ เราจะเอามาทำอาหารกินนะครับ
เดี๋ยวจะ
เราจะได้กินทอดปลานิลทอดฮะ
ครับเรารัก สุขภาพนะครับ
เรารับสุขภาพนะครับนี่ครับคุณกรณ์เก็บขยะไปแล้วนะครับ
เขาเป็น
ขยะมีคนเอามาทิ้งลงน้ำนะครับไม่ดีนะครับนี่สิ่งไม่ดี
นี่ครับ นี่ครับ สักเลย นี่นะครับนี่ครับปลานิลใหญ่ครับปลานิลใหญ่
นี่นี่ขึ้นมากินเต็มแล้วนะครับ
ปลานิลใหญ่มากครับ
น่ากินครับหวาน
ไปดูไปดูของปลาดุกมากไหมครับไป
ไปดูปลาดุกบ้างนะครับไปกัน
นะครับขึ้นมากินแล้วนะครับเนี่ยครับสามตัวแล้วนะครับขึ้นมากิน
ไปกันเลย นี่ครับเต็มเลยนะครับเต็มเลย
ไปลองดูไหนนู่น
กูว่าแล้วทำไมมันไม่กินเนี่ยเต็มอ่ะตายเลยนี่
แต้มยา
นี่ครับนี่ครับเต็มเลยนะ
นะครับไปดูปลาดุกนะครับ
ปลาดุกไม่กินเลยนะเต็มเลย
เต็มเลย ปลานิลกินเยอะมากเลยครับสงสัยจะหิวนะครับ อดอยากมาจากไหนครับปลานิล
ปลาดุกชนเขื่อนเอง
ปลานิลไอเนียนเหรอ
นู่น
เต็มเต็มเลย
นี่ดูก็ตัวคนเล็กอ่ะไปดูปลาดุกตรงนั้นเลยนะ อีเฮยตรงนี้ยัง ปลาดุกยัง
เนี่ยจะไปโปรตรงนั้นสองสามกันนะเพราะว่าปลานิลเพราะปลาดุกไม่ค่อยมาเลยนะครับ
ปลาดุกปลาดุกไม่เห็นกินนะครับ มันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับน่าจะอยู่
นี่นะครับมาแล้วนะครับมาแล้ว
มันมากินแล้วนะครับ
มาหนึ่งตัวแล้วนะครับ
มากินแล้วนะครับ
มาตรงนี้นะครับนี่ครับให้ตะกล้องเดินมาตรงนี้นะครับ โอ้
นี่มันอันนี้เนี่ยมัน
อีกกี่ปีเราก็ได้กินปลาดุกอ่ะ
ไม่ขึ้นหรอกพี่แค่นี้ก่อน
ยี่เฮ้ย
ถ้าเราไม่ได้กินนะ
แล้วประมาณตอนเข้าค่ายอ่ะ
ผมทำขนาดนี้แล้วเออ
ตอนดึกๆมาแอบเอาไหม ไอ้เชี่ยตู้ยุ่งพูด
มันจะหลบอยู่แถวๆนี้นะครับมันเพราะว่ามัน
นะครับมันอยู่ในพวกกองหญ้านะครับ
เอาพึ่งมันอยู่ใน
ตกผักตบชวา
นี่ครับนี่นะครับนี่นี่ครับหนึ่งตัวนะครับ
นู่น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 
นี่เจอหนึ่งตัว
อย่าอย่า
นี่ครับ
อย่าพากันมาเอานะฮะ
เดี๋ยวให้คนมามือมือบอลครับ
ถ้าใครมือบอลผมจัดการ
ตัดมือทิ้งเลย
นี่ครับนี่ ก็จะให้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะ ตกใจครับ มาครับเราจะ ปิดคลิปเลยนะเพราะว่าปลา
มันยังไม่ค่อยกินนะครับ
ของเรา รอคลิปต่อไปนะครับ
สามสองหนึ่งขอบคุณครับ
คุณครับ